The Secret Sauce. Executive Espresso.
สวัสดีครับ ผมเคน นครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce Executive Espresso สรุปความเคลื่อนไหวในโลกเศรษฐกิจธุรกิจแบบเข้มข้นเหมือนเอสเปรสโซให้ผู้บริหารอย่างคุณไม่พลาดประเด็นสำคัญ มรสุม TikTok วิกฤตของแอปพลิเคชันจากประเทศจีนนะครับ ตอนนี้นำพาไปสู่สิ่งที่หลายคนตั้งคำถามว่ามันคือสงครามเย็น 2.0 ระหว่างสหรัฐและจีนหรือไม่นะครับ แน่นอนผมเคยจัดรายการครั้งหนึ่งไปแล้ว เรื่องว่า TikTok กำลังโดนมรสุมครั้งใหญ่นะครับ หลายประเทศจ้องที่จะแบนอยู่ แล้วก็สหรัฐก็เหมือนเป็นพี่ใหญ่ตัวตั้งตัวตีนะครับ แน่นอนว่าอาจจะขวัญใจวัยรุ่น แต่อาจจะขัดใจรัฐบาลได้ คราวที่แล้วก็คุยกับน้องนัทปณชัยไป
ครับผม
วันนี้ก็เลยชวนมาคุยอีกครั้งเพราะว่ามันเหมือนเหตุการณ์มันต่อเนื่องมา
ครับ
และครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ชัดเจนที่สุดนะครับว่าเราได้เห็นแล้วหลายคนก็เลยพูดว่ามันคือสงครามเย็น
อืม
2.0 หรือเปล่า ผมจะเล่าสั้นๆก่อนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลายคนคงทราบข่าวแล้วนะครับว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเนี่ยลงนามคำสั่งนะครับ Executive Order เนี่ยห้ามชาวอเมริกันทำธุรกิจกับ ByteDance ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ TikTok นะครับแล้วก็ห้ามทำธุรกรรมกับ WeChat ก็เป็นแอปพลิเคชันรับส่งข้อความชื่อดังของ Tencent
ครับ
ตั้งแต่วันที่ 20 กันยายน ก็คืออีก
อืม
45 วัน
นับจากวันที่ประกาศออก
วันที่ประกาศก็คือนับจากวันที่ 20 กันยายนเป็นต้นไป
อืม
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
ห้ามชาวอเมริกันทำธุรกิจกับ 2 บริษัทนี้โดยเด็ดขาด ให้เหตุผลเรื่องความมั่นคงแห่งชาติ
ครับ
เขาบอกว่าเหตุผลที่แบนเนี่ยเพราะว่าเกิดเหตุฉุกเฉินแห่งชาติที่เกี่ยวข้องกับ supply chain บริการ แล้วก็เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารทรัมป์เนี่ยบอกว่าแอปเหล่านี้อาจถูกใช้ในการส่งต่อข้อมูลผิดๆที่เป็นประโยชน์ต่อพรรคคอมมิวนิสต์จีน ในขณะที่รัฐบาลกังวลครับว่า TikTok สามารถเก็บข้อมูลจากผู้ใช้ได้อัตโนมัติ ทั้งข้อมูลอินเทอร์เน็ต รวมทั้งข้อมูล location และประวัติการค้นหา
อืม
ภายใต้คำสั่งครับระบุครับว่าการแพร่ระบาดของแอปจีนในสหรัฐนำมาซึ่งการคุกคามความมั่นคงแห่งชาติ นโยบายระหว่างประเทศ และเศรษฐกิจในประเทศ ต้องมีการจัดการกับภัยที่มาจากแอปมือถือโดยเฉพาะอย่างยิ่ง TikTok
อืม
ชัดจนไม่รู้ว่าจะชัดยังไง
ครับ
ก็ชัดเจนมากนะครับว่านี่คือการเปิดหน้าอีกครั้งหนึ่ง นอกเหนือจากตอนที่เคยทำกับหัวเว่ยไปแล้ว
และ ZTE
และ ZTE ไปแล้วครั้งนี้เปิดหน้าอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นัดเล่าให้ฟังหน่อยว่าสถานการณ์ TikTok เป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
ก็คือต้องบอกว่าอันที่จริงเนี่ยประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นที่ TikTok โดนพาดหัวมาตลอดว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงแห่งชาติโดยเฉพาะกับสหรัฐ
ครับ ครับ
เขาจะถูกมองว่า เป็นไปได้หรือเปล่าที่แพลตฟอร์มนี้จะมี backdoor ในการส่งข้อมูลกลับไปให้กับประเทศจีน
อืม
ทำให้เขาถูกเพ่งเล็งมาโดยตลอด ซึ่งหลังจากวันนั้นครับผมที่ทาง TikTok ได้โดนประกาศแบนไปเนี่ยฮะ
ครับ
เขาก็ได้ออกมาแถลงนะครับว่าเขารู้สึกประหลาดใจ
อืม อืม
กับคำสั่งของฝ่ายบริหารของรัฐบาลสหรัฐเป็นอย่างมาก เนื่องจากพวกเขาเนี่ยได้ปฏิบัติและดำเนินการให้ความร่วมมือกับรัฐบาลสหรัฐมาโดยตลอดด้วยความสุจริตใจ
ครับ อืม
มีการ ให้เห็นข้อมูลที่โปร่งใสในด้านการ ให้บริการผู้ใช้งานนะครับผม
ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่แพลตฟอร์มอื่นอาจจะไม่ทำ แต่เขาทำแต่เขาก็ยืนยันว่า
อืม อืม
ทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยพยายามจะแทรกแซง พยายามจะ ปิดกั้นในการให้บริการผู้ใช้งาน
อืม
มาโดยตลอดเช่นกัน คือเขาก็พูดมาโดยตลอดเหมือนกันนะครับว่าเขาบริสุทธิ์ใจนะที่จะให้ความร่วมมือกับทางรัฐบาลสหรัฐแต่
ครับ
ในที่สุดแล้วอ่ะมันกลายเป็นผลเสียกับบริษัทเขาเอง
อืม ใช่ เรื่องนี้พอเกิดขึ้นแล้วมันก็เปิดเอฟเฟกต์หลายอย่างนะครับเอฟเฟกต์แรกเนี่ยเรื่องหุ้นแน่นอนมันกระทบหลายอย่างเดี๋ยวผมจะเล่าต่อ
ครับ อืมอืม
อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือก็ทำให้ผู้ที่ใช้อยู่ในอเมริกาเนี่ย
อืม
ก็อาจจะไม่ได้ใช้แอปเหล่านี้ต่อแต่
ใช่
มันก็มีอีกทางออกหนึ่งครับซึ่งเป็นทางออกที่ผมว่าน่าสนใจมากก็คือมันเริ่มมีบริษัทสัญชาติอเมริกันติดต่อเพื่อเข้าซื้อกิจการในสหรัฐ
ถูกต้อง
ซึ่งบริษัทที่เป็นชื่อใหญ่มากที่สุดตอนนี้ก็คือ Microsoft
ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับซึ่ง Microsoft เนี่ย ทางโดนัลด์ทรัมป์ถึงขั้นพูดเลยบอกว่าเอ้ยอาจจะต้องแบ่งส่วนแบ่งให้กับเขานะเพราะนี่คือดีลที่ถ้าเกิดคุณสามารถซื้อได้มันเป็นแอปที่มันมีผู้ใช้เยอะ
อืม ถูกต้องครับ 800ล้านรายต่อเดือน
แล้วก็ ประสบความสำเร็จมากเป็นขวัญใจวัยรุ่น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ก็อาจจะเป็นทางออกที่ดู win-win หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่นี่คือทางออกอย่างหนึ่ง
อืม
ที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวผมอาจจะเล่าตรงนี้ก่อนว่า ผลกระทบที่เกิดขึ้นในแง่ของตลาดหุ้น
ครับ
ผมต้องอย่าลืมว่าหลายๆบริษัทที่พูดถึงเนี่ย เป็นหุ้นบริษัทเทคโนโลยีที่อยู่ในตลาดของ
อืม อืมอืม อืม
หลายๆที่นะครับเขาบอกว่ามูลค่าหุ้นบริษัทเทคโนโลยีจีนเนี่ยลดลงถึง 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงการซื้อขายในวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยลงนามคำสั่งนะครับที่ผมกล่าวไปแล้ว การประกาศแบนแอปจีนกดดันราคาหุ้นบริษัท Tencent เจ้าของ WeChat ร่วงลงในวันนั้นนะครับ 10% ในตลาดหุ้นฮ่องกง ก่อนที่หุ้นจะ rebound ขึ้นเล็กน้อยแล้วก็เทรดกันต่ำกว่าราคาปิดเมื่อวานนี้ราว 4.4% นอกเหนือจากนั้นหุ้นอื่นๆครับเป็นเทคโนโลยีรายใหญ่ของจีนก็ถูกกดดันเช่นเดียวกันนะครับ Alibaba JD นะครับ Xiaomi หรือว่าจะเป็น ZTE Huawei นะครับทั้งหมดเนี้ยเรียกได้ว่ามีผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับนักลงทุนเนี่ยเขามองนะครับว่าถ้อยแถลงของทรัมป์นี่มีขอบเขตกว้างทำให้ตีความได้ว่าสหรัฐอาจจะห้ามการทำธุรกิจทั้งหมดกับ
อืม
Tencent และ ByteDance อย่างที่กล่าวไปแล้วซึ่งอาจส่งผลเสียร้ายแรงต่อธุรกิจเกมของ Tencent ในสหรัฐแล้วก็อีกหลายแห่งเพราะอย่าลืมว่า
ครับ
Tencent เนี่ยยังมีหุ้นในอีกหลายบริษัทนะ
ใช่ๆ
Tesla เนี่ยก็คือเขามีหุ้นอยู่ในนั้นนะครับ Epic Games Spotify ด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นว่ามันเกิดผลกระทบขึ้นแม้ว่าสัดส่วนบริษัทจีนที่มีผลกระทบต่อ
อืม ครับ
เศรษฐกิจของสหรัฐอาจจะไม่ได้มากนัก
ครับ
แต่ว่าการที่มีคำสั่งลักษณะนี้มันกระเทือนความเชื่อมั่น ว่าอ้าวก็คุณปิดกั้นไม่ให้เขาทำธุรกิจต่อ
อืม
หุ้นมันก็เลยกดดันราคาตกลงมาหลังจากนั้นมันก็เป็นผลเอฟเฟกต์กระทบต่อเนื่องมานะอันนี้ก็เป็นในแง่ของตลาดหุ้นจริงๆ
ครับ ครับอืม
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่หลายคนน่ะมองไว้อยู่แล้วเพราะว่าหลังจากเกิดหัวเว่ยกับ ZTE
มันค่อนข้างเป็นเหมือนตัวอย่างกรณีศึกษาเลย
ใช่ใช่แต่ที่เราคุยกัน 2-3 อาทิตย์ก่อน เราก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้
ใช่ครับ
ไม่คิดว่าจะเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดขนาดนี้นะครับก็เลยทำให้หลายคนเริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะไอ้สงครามเย็น 2.0 ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องสงครามการค้าแล้วซึ่งเฟสหนึ่งก็ยังดีลกันอยู่นะฮะ
อืม ครับ
ยังไม่ใช่เรื่องแค่สงครามเทคโนโลยีแล้วมันยังมีสงครามเรื่องอื่นๆด้วยเพราะหลายคนคงทราบเรื่องการปิดสถานกงสุลหรือข่าวล่าสุดเนี่ยก็มีเรื่องของการที่จีนประกาศว่าจะดำเนินมาตรการคว่ำบาตรพลเมืองสหรัฐ11
อืม
คนนะครับ
อืม
คือเหตุการณ์เหล่านี้พูดตรงๆหลายคนไม่เคยเห็นมาก่อน
ถูกต้องครับ
คือการปิดสถานกงสุลผมว่าก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ใหม่มากแล้ว
ครับ
ตอนนี้มีการคว่ำบาตรพลเมืองสหรัฐ11 คนนะครับมีตั้งเนี่ยสมาชิกวุฒิสภาจากพรรครีพับลิกันเทสครูซมาโก รูบิโอเพราะว่าเขาตอบโต้สหรัฐที่ก่อนหน้านี้ก็คว่ำบาตรเจ้าหน้าที่จีนและฮ่องกง11 คนเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับซึ่งเหตุการณ์มันเกิดจากตอนที่รัฐมนตรีสาธารณสุขของสหรัฐเนี่ยเดินทางไปเยือนไต้หวันแล้วก็ประชุมร่วมกับประธานาธิบดีไช่อิงเหวิน
ครับ
นะครับซึ่งถือว่าเป็นการประชุมกับนักการเมืองตำแหน่งสูงสุดของสหรัฐที่ไปหารือกับผู้นำไต้หวันเนี่ยในรอบหลายสิบปีก็ส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างปักกิ่งแล้วก็วอชิงตันเนี่ยที่บาดหมางกันอยู่แล้วนะฮะ
อืม
ร้าวฉานขึ้นไปอีกเพราะว่าจีนก็มองว่าสหรัฐกำลังแทรกแซงกิจการภายในทั้งประเด็นฮ่องกงแล้วก็ไต้หวัน คือเรื่องทั้งหมดนี้ที่ผมเล่าทั้งหมดเนี่ยอยากให้เห็นภาพว่ามันเป็นเรื่อง เชื่อมจุดกัน
ครับ
มันเป็นเรื่องเชื่อมจุดกันทั้งหมดไม่ใช่ว่าเกิดเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีอย่างเดียวแล้วสั่งแบนแบบนั้นอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเชื่อมโยงกันหมดในแง่ของการช่วงชิง
ครับ อืม
ความเป็นมหาอำนาจใช่ก่อนหน้านี้เราเห็นจริงๆถ้าใครได้เห็นจดหมายของฝั่งทูตสหรัฐที่อยู่ในประเทศไทยและประเทศรอบข้างเราเนี่ย
ผู้นำ
ก็มีท่าทีลักษณะนี้เหมือนกันคือพูดถึงประเทศจีนในมุมที่อาจจะไม่ได้บวกนักเอาว่าลบเลยก็แล้วกันนะเอามาพูดในลักษณะนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้คือ
อืม ครับ
ข้อเท็จจริง
ครับ
ที่เกิดขึ้นแล้วแต่เอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นมันดันหวยไปลงกับแอปพลิเคชันอันนี้นะครับเดี๋ยวให้นัทเล่าต่อว่าแล้วดีลที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นยังไงมันมาจากไหนอะไรยังไงบ้าง
อืมก็แรกสุดเดิมทีเลยครับช่วงที่ทรัมป์ออกมาประกาศเรื่องนี้ครับ Microsoft เป็นบริษัทแรกที่แสดงความเจตจำนงชัดเจนว่าต้องการจะเข้ามาซื้อกิจการ
อืม
TikTok
อืม
สาเหตุที่ Microsoft ต้องการจะเข้ามาซื้อกิจการของ TikTok เนี่ยเนื่องจากมันเป็นการเพิ่ม diversify พอร์ตธุรกิจของเขา
ครับครับ
ให้มีรายได้อื่นๆครับอย่างเช่นที่สำคัญที่สุดคือรายได้จากโฆษณาซึ่งทาง Microsoft เองเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่เคยมีมาก่อนเป็นแพลตฟอร์มโฆษณาแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่มีรายได้จากโฆษณาเข้ามาเรื่อยๆอันนี้คือเพิ่มความหลากหลายให้กับ
อืม อืม เพราะปกติ Microsoft พื้นฐานเขาคือทำตอนนี้คือทำ
พอร์ตธุรกิจ
Cloud เป็นหลักใช่ไหม Azure แล้วก็ทำพวกเขาเรียกว่า
Cloud ครับ อืม
Office Solution อะ
ใช่ครับ
ต่างๆนานาที่ไม่พวก
ใช่
Microsoft Word อะไรต่างๆแต่อันนี้เขาเลยอยากจะกระจายความเสี่ยง
อืม อืม ใช่ครับกระจายความเสี่ยงซึ่งตอนแรกเนี่ยมีการเจรจากันว่า
ใช่ไหมฮะ
ตัว Microsoft จะเข้าซื้อกิจการของ TikTok ในสัดส่วนประมาณ 30% คือดูแลแค่4ตลาด
อืม
นั่นคือสหรัฐอเมริกาแคนาดาออสเตรเลียและนิวซีแลนด์
อืม
แต่ทำไปทำมาครับทรัมป์กดดันให้ทาง สัตยา เนเดล่าและ Microsoft เนี่ยเข้าซื้อกิจการ
อืม
TikTok ให้ได้ในสัดส่วน 100% เลย
อื้อฮือ
คือเอามาให้หมดต้องเป็นของ Microsoft ให้หมดถูกต้องครับ
ทุกประเทศ อืม
ซึ่ง ความเห็นของฝั่งจีนเนี่ยก็มองว่ามันเหมือนการขโมยสิ่งที่พวกเขาได้สร้างขึ้นมาไปหน่อยนะ
อืมอืม อืม
คือสร้างมากับมือแล้วอยู่ๆจะมาฮุบแบบนี้ไปโดยใช้เหตุผลเรื่องความมั่นคงระหว่างประเทศเรื่องอะไรเองก็ดี
อืม
ซึ่งณวันนี้ผู้ใช้งานของ TikTok ในสหรัฐอเมริกามีประมาณ 100 ล้านรายครับ
อืม
ก็ถือว่าเอฟเฟกต์พอสมควรถ้า TikTok ต้องยุติการให้บริการในสหรัฐด้วยเหตุผลนี้
ครับ
เขาก็เลยอย่างที่บอกครับในแถลงการ statement ของ TikTok เนี่ยก็บอกว่าเขายินดีที่จะปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของทางรัฐบาลสหรัฐทุกอย่างในการ
อืม
เจรจาดีลซื้อขาย
อืม
ใช่ครับ แต่
ซึ่งทางความเห็นของผู้บริหาร ของ Microsoft นี่มียังไงบ้างครับ
คืออย่างกรณีเนี่ยครับ ฝั่ง Microsoft ออกมาแถลงว่าพวกเขาสนใจดีลนี้จริง
อา
แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่
คือมองในแง่ธุรกิจนี่ถือว่าน่าสนใจ
น่าสนใจ
ถูกไหมเพราะว่าเป็นแอปที่กำลังโตอยู่แล้ว
น่าสนใจมากๆเลย ถูกต้อง
แล้วก็
มีศักยภาพ
แล้วราคาก็ไม่รู้ว่าจะซื้อได้ในราคาที่เป็นยังไงด้วยดีลมันมีการประเมินไหม
มีการประเมินครับเบื้องต้นเขาระบุว่าดีลนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 ล้านเหรียญสหรัฐ
ถือว่าแพงถือว่าถูกยังไงครับ
ก็ถือว่าจริงๆ ถ้ามองในแง่ที่ว่าความคุ้มค่าและ
อืม
potential ในการเติบโตของ TikTok ต้องบอกว่าราคานี้ไม่ได้ถือว่าเป็นราคาที่แพงเลยนะครับ
ครับๆ
เพราะว่ามีการก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์กันครับผมว่า
อืม
TikTok เนี่ยมี valuation หรือมูลค่าตามราคาตลาดอยู่ที่ประมาณ 100,000 ล้านเหรียญสหรัฐด้วยซ้ำ
อื ม
บางที่เชื่อกันว่ามูลค่าของ TikTok เนี่ยอาจจะขยับขึ้นไปถึง 200,000 ล้านเหรียญสหรัฐในไม่กี่ปีต่อจากนี้ เพราะเขามาแรงมากๆ แล้วมีศักยภาพที่จะเติบโตได้เร็ว
อืม อืมๆ
เลยทำให้มูลค่าเนี่ยมันมีโอกาสเพิ่มสูง ฉะนั้น 50,000 ล้านเหรียญสหรัฐอาจจะไม่ใช่เป็นราคาที่แพงเกินไปด้วยซ้ำสำหรับ
ความคุ้มค่าในเชิงธุรกิจอันนี้มองเชิงธุรกิจเลยไม่ได้มองแค่ไอ้นี่
แพลตฟอร์มถูกต้องถูกต้อง ใช่ครับ ใช่ แต่ครับพี่เคน
ครับ
บิลเกตครับผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท
อืม
Microsoft ซึ่งตอนนี้ได้ออกจาก
ครับ step down ลงมาอืม
บอร์ด ถูกต้องแล้ว เขาให้ความเห็นครับว่าดีลเนี่ยอาจจะมีลักษณะคล้ายกับถ้วยอาบยาพิษ
<chuckles> โอเค
คือมองแหละภาพ
เนี่ยมันเห็นภาพนะมันเห็นภาพอืม
ใช่ ข้างนอกอาจจะดูดีนะครับความหมายคือ
อืม
TikTok เป็นบริษัทที่ใหญ่มาก มีศักยภาพเติบโตมหาศาล แพลตฟอร์มผู้ใช้งาน ยิ่งใหญ่ทั่วโลก
ครับ
แต่ ดีลนี้มีความซับซ้อนมีความวุ่นวายมาก ๆ ครับผม จะต้องเจรจาและมีเรื่องของการเมืองเข้ามาเป็นอีกมิติหนึ่งที่สอดแทรกอยู่ข้างใน
เป็นเรื่องใหญ่เลยแหละการเมืองเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กเลยอืม
ใช่ใช่ ถูกต้องครับ ทรัมป์อาจจะแทรกแซงการเจรจาดีลได้ตลอดเวลา
ครับ
รวมถึงเข้ามายุ่งเกี่ยวได้ตลอดอยู่แล้ว
คือพูดภาษาบ้านๆทำเนี่ยบอกประมาณว่าเฮ้ยขอค่าตั๋งด้วยนะเพราะฉันเป็นคนกดดัน
ใช่ๆๆๆ ต้องเข้ากระทรวงการคลังสหรัฐนะส่วนหนึ่ง
ฉันเป็นคนกดดันนะให้
อืม
TikTok ไม่สามารถทำธุรกิจต่อได้แล้วขายให้กับเนี่ยที่เป็นของประเทศอเมริกันแทน
ใช่ครับ
นะครับ
แต่ครับผม
ครับ
นักวิเคราะห์จาก CNBC อะฮะหรือ
อืม
Social Bank Bakers เนี่ยบริษัททำการตลาดด้านโซเชียลมีเดีย Yuval Ben Ishak เนี่ยขออภัยนะครับถ้าอ่านชื่อผิด ก็ให้ความเห็นไปในทิศทางเดียวกันโดยบอกว่าดีลเนี่ยจะเป็นเหมือนการเพิ่มขุมกำลังรายได้ใหม่ให้กับทาง
อืม
Microsoft
อืม
โดยเฉพาะรายได้จากโฆษณา
ครับ
ซึ่งปัญหาก็คือ มันอาจจะ Microsoft อาจจะต้อง พยายามเรียนรู้หรือปรับปรุงในแง่ของการจัดการแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียให้ได้ เนื่องจากก่อนหน้านี้เขาไม่ได้อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญในการดูแลเนื้อหากลั่นกรองคอนเทนต์มาตลอด
อืม อืม
ซึ่ง TikTok เนี่ย ตกเป็นเป้าหมายโจมตีด้านนี้มาแต่เนิ่นๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ที่
อืมอืม
Microsoft ต้องผ่าไปให้ได้
อืม
ใช่ครับ
ก็มีความท้าทายใหญ่หลายอย่างจริงๆไม่ใช่แค่ Microsoft ก็มีบริษัทอื่นๆด้วยใช่ไหมครับที่เริ่มให้ความสนใจที่เป็นข่าว มี Twitter ใช่ไหม
ตามมาเลยนอกจาก Microsoft เนี่ยกลายเป็น Twitter อีกรายครับ
ครับ
คือ Wall Street Journal ก็รายงานตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาคือ 1 วันหลังจากที่ทรัมป์ได้ประกาศ
ครับ
ตัวนโยบายนี้ออกมานะฮะ
อืม
ก็บอกว่า TikTok เนี่ยTwitter เนี่ยก็สนใจทาง TikTok เองเหมือนกัน อยากจะเข้ามาซื้อกิจการของแพลตฟอร์มวิดีโอตอนสั้นรายนี้
อืม
ใช่ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลครับ โฆษกของทั้ง 2 บริษัทยังไม่ได้ให้ความเห็นใดๆเพิ่มเติม คืออย่าง Microsoft เนี่ย หลังจากที่มีข่าวได้วันถึง 2 วัน ทางโฆษกของบริษัทก็ได้ออกมาประกาศชัดเจนเลยว่า มีความสนใจจริง จะเข้าซื้อกิจการจริง
อืม
แต่ทาง TikTok ยังเงียบอยู่ประกอบกับ
อืม อืม
มูลค่าของบริษัท TikTok นะTwitter นะตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ประมาณ 30,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่ง การจะปิดดีลที่มีมูลค่ามากกว่าบริษัทตัวเองก็ยังเป็นเรื่องที่ยากอยู่
คือ TikTok มีมูลค่ามากกว่าอีก
ใช่นะตามการประเมินนะครับอันนี้บอกก่อน
ตามการประเมิน valuation
ใช่ ก็เลยทำให้เขามองว่า ความเป็นไปได้ของดีล TikTok กับ Twitter อาจจะยังน้อยกว่าเมื่อเทียบกับความเป็นไปได้ระหว่างดีลของ TikTok กับ
Microsoft
Microsoft ถูกต้องครับ
นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีนี้เราลองมาดู ความเห็น
แต่ผมมีอีกมุมหนึ่งนะครับพี่เคน
เชิญครับเชิญครับ
คือ Alex Sherman เนี่ยครับคอลัมนิสต์ของบทความเทคโนโลยีใน CNBC เนี่ย
ครับ
ก็ให้ความเห็นที่น่าสนใจเหมือนกันว่า จริง ๆ แล้วไม่ใช่แค่ Microsoft หรือ Twitter เท่านั้นนะครับที่ควรจะเข้ามาเป็นผู้เจรจาในการซื้อดีลนี้
อืม อืม
แต่ Netflix ก็ควรจะเข้ามาเป็นหนึ่งในตัวละครนี้เหมือนกัน คือเขาให้เหตุผลอย่างนี้ครับผม 4 ข้อเขาบอกว่าการซื้อ TikTok ของ Netflix เนี่ยจะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับ
อืม
ธุรกิจสตรีมมิ่งธุรกิจอื่นๆของบริษัทนี้ได้ รวมถึงก่อนหน้านี้เนี่ยNetflix ก็เคยมอง TikTok เป็นเหมือนภัยคุกคามความสำเร็จของพวกเขาเพราะแย่งเวลาผู้ใช้งานไป
อืม อ๋อยังเวลาผู้ใช้งานแทนที่ไปดูซีรีส์ใน Netflix
ถูกต้องใช่ครับ
อืม
รวมถึง Netflix ก็มี culture ในองค์กรที่สามารถผลักดันให้แพลตฟอร์มวิดีโอตอนสั้นรูปแบบนี้มันเติบโตได้เช่นกัน
อืม
ใช่ครับ แล้วก็ การซื้อ TikTok เข้ามาเนี่ยจะช่วยเพิ่มอำนาจในการทำธุรกิจให้กับ Netflix ได้อย่างมหาศาลเลย
อืม
ก็เลยอันนี้เขาให้ความเห็นเฉยๆนะครับว่า
ความเห็นนะไม่เกี่ยวกับ Netflix นะ Netflix ไม่ได้ออกความเห็นอะไรทั้งสิ้น
ถูกต้องไม่ ยังใช่ถูกต้องครับยังไม่ได้เป็น
ถูกไหมครับ
fact ครับ คือให้ความเห็นว่า ถ้า Netflix เข้ามาเป็นหนึ่งในตัวละครที่เข้ามาซื้อขายเข้ามาเจรจาเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะเพิ่มอำนาจในการแข่งขันให้กับ Netflix ได้อย่างมหาศาลเลย
อืม โอเคงั้นเราเห็นที่มาที่ไปแล้วอันดับที่1คือแอปพลิเคชันจากจีนนะครับแพลตฟอร์มจากจีนมันดังขึ้น
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จเอาพูดกันตรงๆนะฮะประสบความสำเร็จปุ๊บก็ทำให้ ฝั่งความมั่นคงในเรื่องการเมืองและทั้งโดนัลด์ทรัมป์เองหรือว่าฝั่งผู้มีอำนาจในสหรัฐก็มองว่าเอ๊ะ เอามาเป็นแล้วก็มีข้ออ้างก็คือในเรื่องของความมั่นคงในแง่ของข้อมูลส่วนตัวซึ่งเราไม่รู้ว่าจริงไม่จริงข้อเท็จจริงยังไงแต่ว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าได้ใช้คำวัยรุ่นเลยคือเตะตัดขา
ถูกต้องครับมั่นคงแห่งชาติ อืม
กีดกันต่างๆนานาซึ่งนี้เราเห็นอยู่แล้วมันคือในแง่ของสงครามการค้ากีดกันนะครับก็เลยเกิดข้อเสนอที่จะมีดีลลักษณะนี้เกิดขึ้น
ครับ
ทีนี้ถ้ามองต่อไป ถ้ามันเกิดดีลลักษณะนี้เกิดขึ้นจริง นักวิเคราะห์สันทัดกรณีเขามองยังไงบ้างกรณีนี้จะเป็นยังไงต่อไปหรือว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภค
อืม
หรือคนไทยเองที่ตอนนี้เราก็มอง
ครับ
TikTok เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มหนึ่งที่
ครับ
ทำมาค้าขายได้มากขึ้นคนใช้มากขึ้น
ถูกต้อง เป็นการลงโฆษณาก็เริ่มนักเอเจนซี่นักลงโฆษณาต่างๆก็เริ่มมองแล้ว
เริ่มมอง ใช่
ครับผม
มันจะเกิดอะไรขึ้นในมิติ CNN บอกว่าอะไรนะครับ
CNN ครับผมนันจาร่าเนียโบราเนี่ยนักเขียนและนักวิเคราะห์ด้านการเมืองที่เชี่ยวชาญด้านการเมืองในยุคดิจิทัลเนี่ย
อืม
ให้ความเห็นครับผมว่าการกระทำของทรัมป์ในครั้งเนี่ยอาจจะเป็นต้นแบบที่อันตรายสำหรับประชาธิปไตยในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ความหมายคือเหมือนเขาทรัมป์เนี่ยได้ใช้อำนาจในการคุกคามรวมถึงการ
อืม
เข้ามาแทรกแซงการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล
อืม
ใช้อินเทอร์เน็ตของประชาชนพลเมืองสหรัฐ
อืม อืม
คือมันชัดเจนมากๆเลยว่าอยู่ๆแพลตฟอร์มที่ คนสหรัฐใช้กันเป็นจำนวนมากนิยมใช้กันวันหนึ่งจะถูกปิดตัวลงด้วยเหตุผลด้านการเมืองหรืออะไรเองก็ดี
อืมอืม
มันค่อนข้างชัดเจนครับว่าจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับการปกครองในรูปแบบประชาธิปไตยให้กับประเทศอื่น
นี่ก็เป็นมุมมองของเขานะซึ่ง
ๆอืม
ผมได้อ่านอีกบทวิเคราะห์หนึ่งเขาก็มองอีกแบบหนึ่งเหมือนกันว่ามันเหมือนกับ
ครับ
สิ่งที่สหรัฐทำเนี่ยจริงๆก็เหมือนกับสิ่งที่จีนทำกับแอปของสหรัฐเหมือนกันนะ
เฟซบุ๊ก
Facebook Google
กูเกิลใช่
ใช่ไหมทั้งหมดเนี้ยก็ไม่สามารถใช้ได้
ใช่
ในประเทศจีนเหมือนกันเขาก็แบน
ครับ อืม
เพราะว่าเหตุผลด้วยเรื่องความมั่นคงนี่แหละแล้วความเป็นคอมมิวนิสต์ของเขาแล้วเขาก็สั่งส่งเสริมนะครับตัวแพลตฟอร์มของตัวเองรัฐบาล support หลายๆอย่าง
ครับ อืม Tencent QQ อะไรเองก็ดี
มีได้ support หลายอย่างเพื่อให้บริษัทของตัวเองนะเติบโตขึ้นมาได้มองอย่างนี้มันก็อาจจะมองได้ว่าต่างคนต่างก็ปกป้องสิทธิประโยชน์
ครับ
ของตัวเองนะนี่ก็เป็นมุมหนึ่งนะ
อืม ใช่ครับ
ทีนี้เกิดเห็นบูมเบิร์กมีการเผยแพร่ด้วยผลกระทบในแง่ของคนใช้คนรุ่นใหม่เป็นไงฮะ
อืม น่าสนใจมากเลยครับคือใช่
อดเต้นกันเลยอะหรือว่ายังไงต่อ
คืออย่างเนี้ยครับBloomberg ได้ไปสัมภาษณ์ Katie Feeney เธอเป็น creator TikTok ครับผมอายุแค่ 17 ปีในสหรัฐ
อืม อืม
คือเธอมีผู้ติดตามใน account ของตัวเองประมาณ 4 ล้านราย เธอบอกครับว่าไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่า TikTok จะพัฒนาโดยใครหรือมีใครเป็นเจ้าของ เธอแค่อยากใช้งานแอปนี้เพราะมันเป็นหนึ่งในตัวที่ช่วย เพิ่มช่องทางรายได้หรือ
อืม
เหมือนเป็นช่องทางการทำมาหากินของเธออะครับคือเธอไม่ได้สนใจด้วยซ้ำในประเด็นทางการเมืองเธอแค่อยากจะใช้แอปนี้ต่อไป
ครับ อืม
อืม
ซึ่งผมว่าจริงๆคนที่เป็นคนใช้ creator เป็นดาว TikTok ในประเทศไทยก็คิดแบบนั้นนะ
ในสหรัฐ อืมใช่ครับ
ก็คือเราไม่ได้ มองว่ามันเป็นของใคร
ครับ
ใช่ไหมเรามองแค่ว่าเราอยากใช้งานให้มันเกิดผลประโยชน์สูงสุด
อืม มันสร้างประโยชน์กับเรายังไงอืม
แต่ว่าในลักษณะความมั่นคงเขาไม่ได้มองอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องลองดูกันต่อไปว่าถ้าอนาคตมีการเปลี่ยนมือจริงๆ
ครับ
แอปมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่หรือจริงๆเปลี่ยนมือก็จบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ครับผม อืมๆ
แต่มันจะทำให้เกิดภูมิทัศน์ของในเรื่องของเนี่ยภูมิรัฐศาสตร์
ครับ
อีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน
ครับผมผมขออนุญาตแตะ
นะครับ
WeChat นิดหนึ่งได้ไหมครับพี่
ครับ
มีประเด็นที่น่าสนใจครับผม Catherine Wu นักลงทุนหญิงเชื้อสายจีนของ Notation Capital เนี่ย
อืม
คือบอกเลยครับว่าการแบนถ้ามันเกิดการแบน WeChat จริงเธอ คือเธอเป็นนักลงทุนที่เติบโตในสหรัฐอเมริกาแต่เป็นเชื้อสายจีน
ครับ ครับ
เธอบอกเลยครับว่ามันจะมีผลกระทบกับเธอในแง่ของการ text หรือการติดต่อสื่อสารกับ
อืม
พ่อแม่ที่อยู่ในจีนแน่นอน ซึ่งผมเชื่อว่านี่ไม่ใช่ปัญหาของเธอคนเดียว
อืม
มีพลเมืองเชื้อสายลูกครึ่งสหรัฐจีนหลายคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในสหรัฐแล้วต้องการติดต่อกลับไปประเทศของตัวเอง
อืม อืม
และเรื่องนี้มันได้ส่งผลกระทบที่น่าสนใจครับ โดยมีการวิเคราะห์กันครับผมว่าตัวยอดการจัดส่งของสินค้า Apple หรือยอดการขาย Apple เนี่ยใน
iPhone เนี่ยเหรอ
iPhone ใช่
อืม
iPhone ในจีนเนี่ยอาจจะตกลงไปถึง 30%จากการแบน WeChat ครับ
อ๋อเหรอครับเกี่ยวยังไงอะ
อืม คือเขามองว่าถ้าเกิดในเมื่อ แพลตฟอร์มของ iOS หรือสินค้าของ Apple ไม่สามารถใช้
อ๋อ
WeChat ได้เนี่ย
อาๆๆ
มันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะต้องซื้อสินค้า จากสหรัฐอเมริกา
อาเข้าใจ
อืม
คือก็อาจจะไปซื้อของจีนไปเลยจบๆไปเพราะว่าใช้
ถูกต้องใช่ครับ
แอป อันนี้ไม่ได้อยู่ดี
ถูกต้อง
เออ
คืออาจจะตกไปถึงยอดขาย iPhone อาจจะตก 30%ส่วนยอดขายผลิตภัณฑ์อื่นๆอาจจะตกอยู่ที่ประมาณ
อืม
25% อันนี้เป็นผลกระทบต่อเนื่องที่เขามองกันนะครับ
ครับ อาครับนี่คือภาพทั้งหมดที่เอามาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงแล้วก็ผมคิดว่า
ครับ
คำว่า decoupling ที่เราเคยได้ยินกันว่าโลกของอินเทอร์เน็ตจะแบ่งเป็น2แกน ไม่แน่จริงๆนะ
อืม
ว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไป
ใช่ครับ
เราเริ่มเห็นแล้วว่าโลกของ 5G เนี่ยมันชัดมาก 5G นี่ชัดมากว่าเป็นของหัวเว่ย
อืม
นะครับหรือว่าเป็นของฝั่งที่เป็นของยุโรปหรือสหรัฐ
ครับ
ใช่ไหมสหรัฐเองก็มีการพูดว่าประเทศนี้ต้องห้ามใช้ 5G ของหัวเว่ย
ใช่ กดดันอังกฤษ กดดันประเทศต่างๆ
ใช่อันนี้เกิดขึ้น ทีนี้มันเริ่มลามมาสู่แพลตฟอร์มอันนี้ด้วย อนาคตก็ไม่แน่นอนเหมือนกันว่าในโทรศัพท์มือถือของเรา นะครับคนประเทศอย่างพวกเราเนี่ยก็อาจจะต้องมี2แอป
อืม
ถูกไหมอาจจะต้องมี2แอปแอปจากจีนแอปจาก
สหรัฐ
สหรัฐมันอาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นคือเราต้องมีโลกที่อินเทอร์เน็ตแบ่งเป็น2แกน
ครับ
ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นคำว่า globalization หลังจากนี้มันอาจจะมี character ที่มันไม่เหมือนกับที่เราเคยคิด ที่มันเป็นโลกเดียวกันมาก่อน
ครับ
เพราะสถานการณ์นี้ผมว่าคงจะต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อคิดว่าน่าจะมีความคืบหน้า
เร็วๆนี้แน่นอน
อีกหลาย step อีกเหมือนกันนะผมว่านี่เป็นแค่จุด เริ่มต้นเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมพูดหลายครั้งแล้วก็นักวิเคราะห์หลายคนก็เห็นตรงกันว่าไอ้สงครามการค้าเนี่ยมันเป็นแค่
ใช่ครับ
แค่ภาพที่เห็นตรงหน้าแต่จริงๆไส้ในเนี่ยมันสอดไส้เต็มไปหมดเลยสงครามเทคโนโลยีสงครามค่าเงินเนี่ยไม่พูดถึงค่าเงินนะครับบางคนบอกกำลัง
ครับ
dethrone แล้วนะเรื่องของค่าเงินดอลลาร์
อืม อืมอืม
ถูกไหมฮะยังมีเรื่องของสงครามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีสงครามอื่นๆอีกเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นมันเชื่อมโยงกันหมดทีนี้ก็อยู่ที่ว่าแต่ละท่านที่ทำธุรกิจแต่ละท่านที่เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นพนักงานเนี่ย เรามีเอฟเฟกต์อย่างไรกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นต่อจากนี้จริงๆผมว่ามองเป็น worst case scenario ก็ได้ว่าถ้ามันกระทบ
ใช่ครับ
supply chain ของเราทำธุรกิจเปลี่ยนอย่างไรและเราจะสามารถ ได้เปรียบหรือได้ประโยชน์จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อย่างไรนี่คืออีกหนึ่งผมว่าเป็นอีกหนึ่ง threat ใหญ่มากนะครับที่เราต้องเอามาวิเคราะห์ต่อเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเรื่อง TikTok ไม่น่าเชื่อเราจะได้คุย TikTok กันอีกหลายตอนนะว่ามันจะเกิดอะไรต่อลองดูวันที่เท่าไหร่นะ6กันยาไอ้20 กันยา
20กันยาใช่ครับ
ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นจริงหรือไม่แล้วถ้าเกิดผมว่าอะไรๆก็จะชัดเจนขึ้นแล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันต่อว่าจะกระทบกับผู้บริโภคไทยหรือว่ากระทบกับคนที่ทำธุรกิจในประเทศไทยอย่างไรต่อไปติดตามข่าวกันอย่างใกล้ชิดนะครับผมว่าเรื่องนี้ดูเหมือนอยู่อีกซีกโลกนึงแต่จริงๆมันอยู่แค่ปลายนิ้วมือละใกล้ตัวมาก
ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด
นะครับวันนี้ขอบคุณนัทมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ